ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม
주사위 던질 순서를 정합니 다.
Papangz Kung นะ วันนี้ผมก็จะมา อ่าเล่นจูนี่บวกเป็นสปริงนะ เนี่ยออฟ การ์ดแกอาก็ประมาณนี้นะครับ กัน debuff สามสิบมีคูณเมือง
두 번째 차 례네 요. 머지랜드에 오 신 걸 환영해 요.
มีตัดการ์ดได้อีกอันหนึ่งอะไรว่า
도시 를 건설 해보세요.
ลืม อ่า เดี๋ยวเขาทอยก่อนนะ ทอยเบิ้ลสิบไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกมไว้นะเผื่อใครแบบ เออ ไม่มีเวลาดูเข้ามาปุ๊บ อ่า แล้วก็ไปเลย จะได้รู้ไงว่าจูนี่บอกแปลนสปริงอ่ะ มันโหดแค่ไหน อืม แล้วก็คลิปนี้ผมใช้เป็นแปลนสปริงเวอร์ชั่นธรรมดานะครับ อ่า อุ้ย สร้างครั้งแรกคอตูมเขาก็ติดเลยว่ะ อืม ตอนนี้เขาก็มีกัน debuff ด้วย น่าจะเล่นยากระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่น่ายากเกิน เลนผุดไปแล้วหนึ่งนะ อืม จบ turn ได้ยังเนี่ย รีบๆ อ่า เดี๋ยวจะทอยเบิ้ลสิบสองใบนะครับ อ่า ถอยได้ด้วย เตะเข้าไปหนึ่งที สาบ สาบไม่ติด เขามีกัน debuff อ่า และสาบจูนี่ สาบติดนะครับ วางกับดักไว้ที่เขาแล้วกัน จากนั้นก็เบิ้ลสิบสองใบ
더블 십이.
อืม เรียบร้อย จากนั้นก็โดดใส่เขาเลย แต่ว่าไปแล้วทำไมโล่เรายังไม่ชาร์จเลย
Yes.
ตัดการ์ด ตัดการ์ดไม่ติด อ่า แล้วเดี๋ยววางไว้ด้านหน้านะ
My turn.
เนี่ยจูนี่บวกเป็นสปริง ยังไม่ทันได้โชว์เลยว่ามันโหดไหม
삼.
ก็จะตายแล้วอ่ะ เอาเป็นว่า เกมไว้แล้วกัน นี่ยังไม่ทันได้โชว์เลยว่าจูนี่บวกเป็นสปริงโหดแค่ไหน แค่ความสามารถตัวก็กินขาดแล้ว
오.
อ่า เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน